เหตุรัฐประหารนะคุณณัฐพลที่เกิดขึ้นที่ไนเจอร์ตอนนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้างคะ
ครับมีความคืบหน้าตรงที่มีการประกาศผู้นำคนใหม่นะครับของไนเจอร์นะครับ พลเอกอับดุลรามานทัชนีนะครับได้รับการประกาศให้เป็นผู้นำคนใหม่ของประเทศไนเจอร์2วันหลังจากที่กองกำลังอารักขาประธานาธิบดีซึ่งมีเขาเป็นผู้บัญชาการจับตัวประธานาธิบดีโมฮัมเหม็ดบาซูมและเข้ายึดอำนาจนะครับขณะที่ ผู้นำคนนี้เนี่ยแถลงการผ่านช่องโทรทัศน์ของรัฐในวันศุกร์นะครับ คำแถลงการระบุตำแหน่งของพลเอกทาชินีว่าเขาเป็นหัวหน้าสภาแห่งชาติเพื่อการปกป้องประเทศ เขากล่าวว่าทหารเข้ายึดอำนาจจากบาซูมเพราะสถานการณ์ที่ย่ำแย่ลงด้านความมั่นคงในประเทศซึ่งประเทศนี้อยู่ในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตกนะตอนนี้ภูมิภาคดังกล่าวกำลังต่อสู้กับกลุ่มติดอาวุธแบ่งแยกดินแดนที่นับถือศาสนาอิสลามคุณธิการ
ค่ะ
ประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอ็มมานูเอลมาครองมีโอกาสพูดคุยกับ บาซูมในวันศุกร์นะครับตามข้อมูลของรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของฝรั่งเศสแคทเธอรีนคอลอนนาที่บอกกับสื่อ AFP ส่วนประธานาธิบดีมาครองนั้นบอกว่าบาซูมมีสุขภาพแข็งแรงดีและยังมีช่องทางที่สามารถติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นได้ครับ
ค่ะทางผู้นำกองทัพบกของไนเจอร์ก็ประกาศการสนับสนุนการก่อรัฐประหารที่เกิดขึ้นนะคุณณัฐพลแม้ว่าจะมีเสียงประณามจากนานาชาติออกมาก็ตามโดยผู้แทนกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจแห่งแอฟริกาตะวันตกนะคะอับเดลฟาตูมูซาบอกกับ VOA นะคะว่าบาซูมยังคงเป็นประธานาธิบดีที่ชอบธรรมและชอบด้วยกฎหมายและก็ต้องได้รับการแต่งตั้งกลับมาโดยเร็วที่สุดนะคะขณะเดียวกันทางประธานาธิบดีของเบนินค่ะพาทริสทาลินเดินทางมายังเมืองหลวงของไนเจอร์กรุงนิอาเมนะคะในความพยายามที่จะเป็นตัวกลางในการหาทางออกกับวิกฤตที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคุณรัตพลโดยความนิยมในตัวของประธานาธิบดีบาซูมนะคะที่ได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้นำเมื่อ2ปีก่อนนั้นถูกท้าทายจากความไม่มั่นคงในประเทศโดยมีกลุ่มนักรบหัวรุนแรงทางศาสนาเริ่มฝังรากลึกมาในช่วง10กว่าปีที่ผ่านมาที่ประเทศมาลีนะคะซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านของไนเจอร์แล้วก็แผ่ขยายอิทธิพลออกไปมากขึ้นนักรบเหล่านี้สังหารผู้คนหลายพันคนแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยต้องย้ายถิ่นฐานออกไปมากกว่า6ล้านคนนะคะในเขตซาเฮลแล้วก็เกิดรัฐประหารขึ้นแบบนี้ในมาลีบูกินาฟาโซประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกับไนเจอร์นะคะเมื่อปี 2020 แล้วก็ 2022 ตามลำดับและหลังจากการล้มล้างรัฐบาลเดิมออกไปเนี่ยผู้นำทหารก็เดินหน้าขยับความสัมพันธ์ไปใกล้ชิดกับทางรัสเซียมากขึ้นแล้วก็ยังตัดความเป็นมิตรกับประเทศชาติตะวันตกซึ่งเป็นแนวร่วมเดิมด้วยนะคุณณัฐพล